เคล็ดลับความสำเร็จคืออยากรวยค่ะ เป็นเด็กที่ยากจนตอนห้าขวบไฟไหม้บ้าน คุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพการเกษตรเป็นหนี้ติดหนี้ อายุ สิบห้า ปีค่ะ มาทำงานโรงงานค่าแรง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทำมา สิบหก ปีก็ยังห่างไกลกับคำว่ารวย จะมีอาชีพไหนที่มาตอบโจทย์ให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ นี่มันมีแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะของคนไทยแบบนี้ด้วยเหรอ
ลงทุนหลักพันก็เริ่มต้นได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ลงทุนหลักพันแต่มีรายได้
หลักล้านค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าในระยะหนึ่งปีเราสามารถที่จะช่วย เจ็ดพัน คนให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ หนึ่งปีรับไปแล้วแบบงงมากๆเลยค่ะ สิบล้านบาท
นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่ครับ วันนี้ครับวันนี้ อี พี นี้ท้าทายมากๆเลยนะครับ เพราะหลายๆคนถามผมว่า Indeem คืออะไร วันนี้ฮะเชิญสมาชิกท่านหนึ่งของเรามา น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคน ซึ่งตอนนี้นะฮะอาจจะพบกับปัญหาของการติดหนี้ตกงาน มีปัญหาในครัวเรือน อยากมีรายได้ที่สองรายได้ที่สามแต่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรครูไก่สวัสดีนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ก้องค่ะ
ขอบคุณมากอุตส่าห์เดินทางมาหาเราจากจังหวัดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้มาทำ Indeem เต็มตัว
ค่ะ เต็มตัวเลยค่ะ
อ่าครูไก่ครับเหตุผลใดครูไก่ถึงมาทำธุรกิจออนไลน์ครับ
กระแสออนไลน์ปัจจุบันค่ะ มัน fever มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ปัจจุบันนะคะ ที่ไม่ทำออนไลน์จะค่อยๆค่ะล่มสลาย ช่วงนี้ก็ดีค่ะ โควิด มีผลกับการใช้ชีวิตของตัวเรานะคะ แล้วก็แพลตฟอร์มที่เราใช้อยู่แล้ว เราควรที่จะนำสื่อโซเชียลตรงนี้มาสร้างรายได้ให้กับตัวเราได้
แล้วก่อนที่จะมาทำ Indeem ก่อนทำธุรกิจออนไลน์ครูไก่ทำอะไรมาบ้างครับ
ก็อดีตเลยนะคะ เป็นเด็กที่ยากจนถึงขั้นมากเลยที่บ้านนะคะ ตอนห้าขวบไฟไหม้บ้านนะคะ มีพี่น้องด้วยกันก็ห้าคน ไม่มีบ้านจะอยู่ เสื้อผ้าก็มือสอง คุณพ่อคุณแม่ก็ทำอาชีพการเกษตร เป็นหนี้ติดหนี้ติดหนี้ก็คือในหัวเราค่ะ มันรู้สึกว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทำอยู่เนี่ย มันไม่สามารถทำให้เรารวยได้เลย เลยคิดว่าเราต้องรวยให้ได้ ถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยก็ต้องไปทำอาชีพเหมือนคุณพ่อคุณแม่ เลยขอมาทำงานที่กรุงเทพได้ไหม อายุ สิบห้า ปีค่ะ มาทำงานโรงงานค่าแรงก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทำงานไปเก็บเงินแล้วก็เรียนหนังสือนะคะ จนจบป.ตรีค่ะ แล้วก็มาได้ทำงานที่เราคิดว่าเอ้ยเราจบแล้วอะ
อืม
เราน่าจะรวยได้นะ แต่ทำมา สิบหก ปีค่ะ ก็ยังห่างไกลค่ะ กับคำว่ารวย เลยมองว่าจะมีอาชีพไหนไหมอะที่หลังเลิกงานสามารถที่มาตอบโจทย์ให้เรานะคะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้
เป็นอาชีพที่สอง
ใช่ค่ะ อาชีพที่สองนั่นเองก็ได้นะคะมาศึกษาในช่องทางออนไลน์ว่ามีนะคะอาชีพอะไรทำได้บ้าง ก็เข้ามานะคะศึกษาในบริษัท Indeem ตรงนี้แหละนะคะว่ามันมีแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะของคนไทยแบบนี้ด้วยเหรอนะคะมันเป็นอะไรที่น่าสนใจศึกษาข้อมูลอยู่ก็ตัดสินใจทันทีเลยค่ะว่าเอ้ยมันคือสิ่งที่เราตามหาก็ ทำหนึ่งปีตอนนี้รับไปแล้วค่ะแบบงงมากๆเลยค่ะสิบล้านบาท
กี่บาทนะครับ
สิบล้านบาท
สิบล้านบาทนะฮะขีดเส้นใต้ครั้งนะครับ Indeem แพลตฟอร์มคนไทย
ค่ะ
ครูไก่สร้างรายได้
สิบล้านบาทค่ะ
ครับหลายคนอาจจะไม่เชื่อไงหลายคนอาจจะบอกว่าทำปีเดียวได้สิบล้านจริงหรือเปล่าหลอกหรือเปล่าพิสูจน์ได้หรือไม่
ค่ะ จริงค่ะปัจจุบันนี้นะคะก็ทิ้งงานประจำนะคะมาทำ Indeem แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับ
ด้วยการที่เราทำไปแล้วเจอปัญหานะคะเราก็ไม่ได้ยอมแพ้ในปัญหาแบบนี้ค่ะมันก็เลยสามารถที่จะต่อยอดนะคะไปแบบสู่สิบล้านได้ Indeem นะคะเป็นแพลตฟอร์มของคนไทยที่แตกต่างนะคะซึ่งหลายๆคนนะคะอาจจะเป็นแม่บ้านก็ดีนะคะคนทำงานประจำก็ดีหรือนะคะนักธุรกิจที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองกายเชื่อว่าในปัจจุบันนะอาชีพเดียวไม่ได้เพียงพออีกต่อไปนะคะโดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำอะค่ะ
เออ
นะคะอย่างเพื่อนเลยอะค่ะถูกลดเงินเดือน ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพอเพอนะคะก็มีคนแบบว่าถูกซองขาวไปด้วยค่ะเป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆเลยกับการที่เรามีกระเป๋าเดียว
แล้วต้องลงทุนกี่บาทต้องมีความรู้อะไรบ้าง
เริ่มต้นเพียงหลักพันเท่านั้นในเรื่องของการเรียนรู้ตรงนี้ค่ะเราจะมีระบบของนะคะส่วนกลางของบริษัทนะคะแล้วก็ในส่วนของไก่เองนะคะที่จากประสบการณ์ในการทำการตลาดออนไลน์ตรงนี้แล้วก็คนที่สามารถสร้างรายได้หกยันเจ็ดหลักอะค่ะตรงนี้จะมาช่วยสอนในการทำเริ่มต้นตรงนี้อะค่ะ
อ๋อสมาชิกบางคนของเราได้ไปสี่สิบล้าน
ใช่ค่ะ
ฮะ
สี่สิบล้านแบบรู้สึกว่า มันเป็นธุรกิจอะไรที่ขนลุกอะค่ะ
คืออันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะถ้าผมไม่ได้เห็นกับตาหรือไม่ได้รับรู้เรื่องราวตอนแรกผมไม่เชื่อนะ
ค่ะ
หลังๆอ๋อธุรกิจนี้มันสามารถเปิดโอกาสให้คนอย่างไม่มีข้อจำกัดจริงๆนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเราลงทุนหลักพันก็เริ่มต้นได้
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ลงทุนหลักพันแต่มีรายได้
หลักล้านค่ะ
และครูไก่มีทีมงานอยู่กี่ประเทศครับ
ตอนนี้ก็หนึ่งปีค่ะหกสิบกว่าประเทศแล้วนะคะ
หนึ่งปีหกสิบประเทศแล้ว
ค่ะใช่ค่ะในเส้นทางของไก่เองนะคะก็เป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อนะคะว่าในระยะหนึ่งปีเราสามารถที่จะช่วย เจ็ดพัน คนตรงนี้ค่ะให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ในทีมงานของไก่เองนะคะหลายคนค่ะที่ปัจจุบันค่ะยังไม่เจอหน้ากันนะรับรายได้หลักล้านไปแล้วค่ะ
พอมันมีออนไลน์ปุ๊บนั่นหมายความว่าธุรกิจออนไลน์แบบ
ใช่ค่ะ
Indeem เนี่ยสามารถมีสมาชิกอยู่ต่างประเทศก็ได้
ใช่ค่ะเขาใช้ช่องทางเลยค่ะว่าหลังเลิกงานเข้ามาศึกษาแล้วก็มีทีมงานที่อยู่ในประเทศไทยคนหนึ่งค่ะสามสิบล้านค่ะ
ครับ
ที่ล้มจากธุรกิจเคยมีรายได้สิบล้านค่ะจากเปิดธุรกิจแบบสิบสาขาแต่กลายเป็นว่าเจ๊งติดลบแบบนี้ค่ะเลยคิดว่าเราจะไปลงทุนอะไรอะที่สามารถที่มีนะกำไรมาใช้หนี้สามสิบล้านพอมาเจอ Indeem ตรงนี้ค่ะเขามองว่าใช่เลยอะมันสิ่งที่เขาตามหาเลยมาขอบคุณด้วยค่ะว่าขอบคุณนะผมตามหามาสามเดือนแล้วว่ามันมีธุรกิจแบบนี้ด้วยเหรอที่สามารถทำให้ผมแบบว่านอนหลับได้แบบนี้ค่ะ
ครับ ไม่ได้หลอกกันใช่ไหม
ไม่ได้หลอกค่ะ
ไม่ได้หลอกเพื่อนๆใช่ไหม
ค่ะไม่ได้หลอกค่ะ
อันอันนี้จริงใช่ไหมเดี๋ยวหาว่าแบบมาโฆษณาหลอกกันหรือเปล่า
อันนี้เรื่องจริงค่ะนะคะ
เออก็มีหลักฐานก็ไปคุยกับครูไก่ได้
ค่ะหลักฐานนะคะทักมาคุยได้นะคะ
ครับ อันนี้ถามครูไก่ครับอะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของครูไก่เพราะว่า หลายคนอาจจะทำได้ หลายคนทำไม่ได้ พอทำไม่ได้ก็จะบอกว่าหลอกหรือเปล่า
อืม
เพ้อฝันหรือเปล่า ขายฝันหรือเปล่า เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า และอะไรคือความสำเร็จที่ครูไก่มีในขณะที่คนอื่นทำไม่ได้
เคล็ดลับความสำเร็จวันนี้ค่ะเรามีเป้าหมายนะคะอย่างส่วนตัวไก่เองค่ะคืออยากรวยค่ะตั้งต้นอยากอยากรวยแบบนี้เราเลยรู้สึกว่าเราต้องทนต่อสู้ให้ได้กับสิ่งที่เราเจอเราเจออะไรเราก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะในส่วนของออนไลน์ค่ะก็จะมีคอร์สเยอะแยะมากมายมาปรับใช้ในธุรกิจเจอการปรับเปลี่ยนของแพลตฟอร์มที่เราใช้อยู่แบบนี้ค่ะเราก็ไปเรียนเพิ่มเติมเรียนเพิ่มเติมแบบนี้เรื่อยๆเลย
ครับ คำว่ารวยในมุมมองของครูไก่นี่คือ
คำว่ารวยนะคะหลายๆคนอาจจะให้นิยามคำว่ารวยที่แตกต่างกันหนึ่งล้านก็รวยแล้วนะคะสิบล้านก็รวยแล้วนะคะส่วนตัวไก่มองว่ามันต้องร้อยล้านค่ะ
เออ
นะคะเพราะว่าอยากมาออกรายการค่ะ
<laughs> ยินดียินดีเชิญเลยครับฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ มันต้องร้อยล้านค่ะหลายๆคนอาจจะบอกว่าหนึ่งล้านอ่ะก็โอเคแล้วแต่เรามองว่าวันนี้ชีวิตเรามันก็แค่โอเคค่ะแต่ส่วนตัวเราถ้ามีมากกว่านี้เราสามารถจะไปช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยนะคะโดยเฉพาะความรู้ด้านออนไลน์ตรงนี้คนที่ไม่รู้อ่ะได้เข้ามาเรียนรู้แล้วสามารถที่จะมีธุรกิจของตัวเองค่ะไปต่อยอดได้แบบนี้
โอ้ต้องนับถือนี่จริงๆเลยครับ
นะคะ
ก็คือว่ามาบอกในรายการเราเลยว่าคือตั้งเป้าหมายคือจะไปร้อยล้าน
ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้ได้มาแล้ว
สิบล้านค่ะ
ขาดอีก
เก้าสิบค่ะ
ฮะก็ขอเป็นกำลังใจให้เพราะว่าสำคัญที่สุดเลยคืออย่ากลัว
ค่ะ
อย่าอาย อย่าดูถูกตัวเองว่าเราจะไม่สามารถตั้งเป้าหมายได้
ใช่ค่ะ
ตั้งเป้าหมายและเดินทางไปให้ถึง
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็โอกาสสำเร็จคือสำคัญสุดคือต้องมีจุดหมายปลายทางให้เราเดินทางไปขออนุญาตถามในฐานะครูไก่เป็นตัวแทนของคนทำออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จจริงๆแล้วเนี่ยการจะทำออนไลน์ให้ประสบความสำเร็จเราต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ไก่เชื่อว่าไม่ว่าวันนี้เราจะจบหรือไม่จบอะไรก็แล้วแต่แต่มันเป็นความรู้ที่ใหม่เพียงแค่ว่าวันนี้ค่ะเรามีใจที่อยากที่เปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆไหมก็แค่ว่าเข้ามาศึกษาเท่านั้นเองไก่เชื่อว่าทักษะค่ะทุกคนสามารถฝึกได้ไม่ว่าจะจบป สี่